สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะ สิบบนนะคะหน่วยบนนะคะ แล้วก็จับคู่ชุดนะคะใน ชื่อสูตรนะคะแปดห้าห้าห้านะคะก่อนที่เราจะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่อง สูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ สูตรนะคะแปดห้าห้าห้านะคะก็คือเราจะใช้นะคะสิบบนนะคะ แปดตัวนะคะห้าสูตรเทียบชนนะคะหน่วยบนแปดตัวห้าสูตรเทียบชนนะคะแล้วก็แต้มรวมสองตัวบนนะคะ แปดตัวห้าสูตรเทียบชนนะคะก็เลยใช้ชื่อสูตรว่าแปดห้าห้าห้านะคะเดี๋ยวในคลิปนี้นะคะเราจะมาทำนะคะสิบบนห้าสูตรนะคะแล้วก็หน่วยบนห้าสูตรกันก่อนนะคะ สถิตินะคะ เดินยาวนะคะหนึ่งร้อยสิบงวดขึ้นนะคะแต่ว่าแอดปริ้นมานะคะแค่ห้าสิบงวดนะคะเดี๋ยวเราไปดูสูตรกันเลยนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะเราจะใช้ร้อยบนสองครั้งหน่วยบนสองครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองสองครั้ง ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะสองบวกสี่เท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกศูนย์เท่ากับแปด แปดบวกแปดเท่ากับหก หกบวกแปดเท่ากับสี่ สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เราจะได้นะคะสิบบนนะคะในสูตรที่หนึ่งนะคะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด แปด เก้า สูตรที่สองเราจะใช้หลักแสน หลักหมื่น หลักพัน สิบบน ร้อยหน้าครั้งที่สอง ห้าครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่สอง หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สิบท้ายครั้งที่สอง สองครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่สอง สามครั้ง หกบวกศูนย์เท่ากับหก หกบวกแปดเท่ากับสี่ สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกห้าเท่ากับห้า ห้าบวกสี่เท่ากับเก้า เก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสี่ เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับศูนย์ เราจะได้นะคะ สิบบนในสูตรที่สองนะคะหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดศูนย์ สูตรที่สามนะคะเราใช้หน่วยบนสามครั้งสิบล่างสี่ครั้งหน่วยล่าง หน่วยหน้าครั้งที่สองสี่ครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งหกบวกสองเท่ากับแปดแปดบวกเจ็ดเท่ากับห้าห้าบวกหกเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกหก เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสองเท่ากับสามสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกสองเท่ากับหกเราจะได้นะคะ สิบบนในสูตรที่สามนะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสามหก สูตรที่สี่นะคะหลักหมื่นสามครั้งร้อยบน หน่วยบนสี่ครั้งหน่วยล่าง ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่สองสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกข้างที่หนึ่งศูนย์บวกหกเท่ากับหกหกบวกแปดเท่ากับสี่สี่บวกเจ็ดเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสองเท่ากับสามสามบวกศูนย์เท่ากับสามสามบวกสี่เท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกแปดเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหนึ่ง ศูนย์บวกหกเท่ากับหกหกบวกแปดเท่ากับสี่สี่บวกเจ็ดเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสองเท่ากับสามสามบวกศูนย์เท่ากับสามสามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกแปดเท่ากับห้าห้าบวกศูนย์เท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดแปดบวกสองเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองสองบวกหนึ่งเท่ากับสามสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่เราจะได้สิบบนในสูตรที่สี่นะคะหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองสามสี่ สูตรที่ห้าเราใช้หลักหมื่นสองครั้งหลักพันสามครั้งสิบล่าง สิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่สองสี่ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง ร้อยท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สอง ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหกเท่ากับสามสามบวกศูนย์เท่ากับสามสามบวกหกเท่ากับเก้าเก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้าเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสองเท่ากับสามสามบวกสองเท่ากับห้าห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกหกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดห้าเราจะได้นะคะ สิบบนในสูตรที่ห้านะคะเก้าศูนย์หนึ่งสามห้าหกเจ็ดแปด เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะคะ นี่นะคะแอดนะคะอ่าปิ้นมานะคะห้าสิบงวดนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยสูตรเดินมาแล้วนะคะหนึ่งร้อยสิบงวดขึ้นนะคะเดี๋ยวเราไปทำการเทียบชนนะคะ นี่นะคะเราจะได้ตัวชนนะคะศูนย์หนึ่งสามเจ็ดแปดนะคะ เราจะนำนะคะตัวชนนะคะไม่ไปจับนะคะศูนย์หนึ่ง สาม เจ็ดแปดนะคะนี่คือตัวชนสิบบนนะคะ อันนี้นะเพื่อนๆอาจจะบอกว่ามันเยอะแอด ก็คือเราทำในลักษณะที่ คล้ายๆกับว่ายี่สิบห้าชุดตรงแบบนั้นแหละแต่ว่าบางงวดเนี่ยอาจจะได้นะคะไม่ถึงยี่สิบห้าชุดตรงบางงวดอาจจะได้แค่ประมาณยี่สิบชุดบางงวดอาจจะชนแค่สี่ตัวสามตัวอะไรแบบนี้นะเราก็จะอ่า จับได้ ตัวเลขนะคะน้อยชุดลงนะคะแต่ว่าอย่างงวดนี้เนี่ยชนห้าตัวนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปดูนะคะว่าหน่วยนะชนกี่ตัวนะคะถ้าชนห้าตัวก็ยี่สิบห้าชุดตรงก็เป็นชุดมาตรฐานอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูหน่วยบนกันเลยนะคะ หน่วยบนนะคะเทียบชนห้าสูตรนะสถิติก็หนึ่งร้อยสิบงวดขึ้นเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูสูตรหน่วยบนกันเลยนะ สูตรที่หนึ่งนะคะเราใช้หลักแสนสามครั้งสิบบน หน่วยบนสองครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง ร้อยหน้าครั้งที่สองสิบหน้าครั้งที่สองสองครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่สอง แปดบวกหกเท่ากับสี่สี่บวกสี่เท่ากับแปดแปดบวกสามเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกเก้าเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่สี่บวกแปด เท่ากับสองสองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง เราจะได้นะหน่วยบนในสูตรที่หนึ่งนะคะสองสามสี่ห้าเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง สูตรที่สองเราจะใช้หลักแสนสองครั้งหลักหมื่นสองครั้งสิบล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สองสามครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกห้าครั้งที่หนึ่ง สองบวกศูนย์เท่ากับสองสองบวกสามเท่ากับห้าห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกเก้าเท่ากับหกหกบวกสอง เท่ากับแปด แปดบวกศูนย์เท่ากับแปด แปดบวกสี่ เท่ากับสอง สองบวกแปดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เราจะได้นะ หน่วยบนในสูตรที่สองนะหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้า สูตรที่สามหลักหมื่นหลักพันสี่ครั้ง หน่วยล่างห้าครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง ร้อยหน้าครั้งที่สอง สิบท้ายครั้งที่หนึ่ง หน่วยท้ายครั้งที่สองสองครั้ง ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกห้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เก้าบวกเก้าเท่ากับแปด แปดบวกศูนย์เท่ากับแปด แปดบวกหกนะเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสองเท่ากับสาม เราจะได้นะคะ หน่วยบนในสูตรที่สามนะคะสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสาม สูตรที่สี่นะคะหลักแสน หลักพัน ร้อยบนสิบบนสองครั้ง หน่วยบน หน่วยล่างสองครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่สอง สิบหน้าครั้งที่สองสามครั้ง สิบท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้ง สิบท้ายครั้งที่ สอง หกบวกแปดเท่ากับสี่ สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกเก้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหกเท่ากับสาม สามบวกศูนย์นะเท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะเราจะได้นะ หน่วยบนในสูตรที่สี่นะคะสามห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง สูตรที่ห้านะคะหลักแสน หลักพัน ร้อยบนสิบบนหน่วยบนสิบล่าง ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้ง สิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่สอง หน่วยหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่สองสองครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่หนึ่ง หกบวกแปดเท่ากับสี่ สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหกเท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกสามเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า ห้าบวกหกเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ สี่บวกแปดเท่ากับสอง สองบวกศูนย์เท่ากับสอง สองบวกแปดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เราจะได้นะคะ หน่วยบนในสูตรที่ห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ เดี๋ยวเรามา ดูด้านหน้านะคะ นี่นะคะให้เพื่อนๆแคปไว้นะคะแอปเป็นมาห้าสิบงวดนะคะแต่ว่าสูตรนะคะเดินจริงนะคะหนึ่งร้อยสิบงวดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการเทียบชนนะคะ ตัวแรกนะก็คือสาม ห้านะคะ เจ็ด เก้า มีแต่เลขคี่ทั้งนั้นเลยนะคะในหลักหน่วยบนนะคะ ชนที่ สาม ห้า เจ็ด เก้าหนึ่งนะคะถ้าออกมา เลขคู่นะคะก็จะต้องเป็นตัวรองนะคะฉะนั้นสูตร หน่วยห้าห้าห้าของเราเนี่ย ก็จะไม่ผ่านนะในงวดนี้นะ หน่วยบนนะคะสามห้าเจ็ดเก้าหนึ่งนะคะเดี๋ยวแอดจะเอาไปจับคู่ชุดนะคะ สามห้าเจ็ดเก้าหนึ่งนะคะหลักสิบของเรา ศูนย์หนึ่งสามเจ็ดแปดฮะ เราจับคู่ชุดนะคะจะได้ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งสามสามสามห้าสามเจ็ดสามเก้าสามหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งแปดสามแปดห้าแปดเจ็ดแปดเก้าแปดหนึ่งนะคะยี่สิบห้าชุดตรงนะคะในงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมนะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะ ก็ไม่ต่างอะไรนะกับชุดมาตรฐานนะคะที่เป็นแบบ อ่าปักห้าตัวนะคะ ยี่สิบห้าจุดตรงนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวภาคจบนะภาคที่สองเนี่ยเราจะมานะ แต้มนะ ห้าตัวหลังนะคะก็คือแต้มแปดตัวนะคะห้าศูนย์นะคะแล้วเราจะนำแต้มนะมาคัดนะชุดที่อ่า เราจับคู่ชุดนี้นะคะให้เหลือตัวเลขน้อยชุดนะคะเพื่อนๆก็กดติดตามไว้นะคะเราจะได้นะคะมาดูนะมาคัดชุดส่งตัวบนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุก กำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ